ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน กลับมาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งนะครับตามสัญญานะเป็นคลิปวิ่งบน นะครับ คลิปวิ่งบน อันนี้ก็เป็นสูตรนะครับแสนคูณสามบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับนะ แสนคูณสามบวกร้อยครั้งที่สอง บวกหลักสิบครั้งที่สี่ผมจะเอาปากกาคนละสีนะครับเขียนไว้ใส่ตำแหน่งที่บวกกันนะครับ มันจะเข้ามาแล้วเป็น สิบงวดสิบกว่างวดอยู่นะครับก็มาให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ บ่น้อยก็หลาย นะ มันก็เข้ามานะครับ ได้แปดกับเก้านะเข้าที่เลขแปดอันนี้ก็ได้แปดกับเก้าเข้าที่เลขเก้า อันนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งเข้าที่เลขหนึ่ง นะครับอันนี้ได้เจ็ด หกกับเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ด เจ็ดกับแปด เข้าที่เลขแปดนะครับ อ่า เก้ากับศูนย์เข้าที่เลขเก้า ได้ศูนย์กับหนึ่ง เข้าที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับ มานำกันสองตัวก็มี เดี๋ยวจะว่ากันนะครับ <coughs> เออบัดนี้ผมสิมาบวกให้เบิ่ง มาคูณให้เบิ่งนะครับ แสนคูณสามนะครับสองคูณสามเท่ากับหก สองคูณสามนะครับเท่ากับหก บวกสี่บวกสี่นะครับ บวกสี่บวกสี่ หลักร้อยครั้งที่สอง <coughs> หลักสิบครั้งที่สี่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะได้หกบวกสี่บวกสี่ เท่ากับสี่ และห้านะ ก็จะได้อ่าห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ เข้าที่เลขสี่นะครับ เข้าที่เลขสี่ ต่อไปนะครับ ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า นะห้าคูณสามเท่ากับสิบห้าจะได้ห้าบวกห้าบวกหก ห้าบวกห้า บวกหก เท่ากับสิบหกเขาใส่หกเพิ่มไปก็เป็นเจ็ดได้หกกับเจ็ด งวดต่อไปออกเก้าเจ็ดสองหกหกหนึ่งเข้าที่เลขหกนะครับเป็นเลขวิ่ง เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับเจ็ด เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดเท่ากับเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกเจ็ดบวกห้านะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าได้เลขเก้า เก้านะเป็นศูนย์นะเป็นสองตัวนะครับ หมวดต่อไปออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่เข้าที่เลขเก้านะครับ ต่อไป หนึ่งคูณสามเท่ากับสามนะครับสาม หนึ่งเป็นสาม สามบวกเจ็ดบวกสามนะ สามบวกเจ็ดบวกสาม เท่ากับ สิบสามได้เลขสาม เพิ่มไปก็เป็นสี่นะครับได้สามกับสี่ ออกสามศูนย์สามนะครับเข้าที่เลขสาม ต่อไปนะครับสามคูณสองเท่ากับ หก สองคูณสามเท่ากับหก หกบวกแปดบวกหนึ่งนะครับ หกบวกแปดบวกหนึ่งเท่ากับ แปดกับหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าได้ห้า กับหกนะ เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นห้ากับหกซึ่งงวดที่ผ่านมาบางหันนะครับ แปดศูนย์สาม หกสองแปด เข้าที่เลขหกนะครับ มันเป็นวิ่งแบบไม่ปักหลักนะครับมันสิมาตัวใดมันสิมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ได้ ต่อไปนะครับคืองวดปัจจุบันงวดที่ถึงเท่านี้นะครับ สาม แปด แปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ สี่บวกแปดบวกสองนะครับ สี่ บวกแปด บวกสอง เท่ากับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสอง เป็นสิบสี่ได้สี่และห้านะครับ สี่กับห้า คือเลขวิ่งของงวดต่อไปนะครับ เป็นงวดของวันที่ สิบเจ็ดมค หกสามนะ ตัวน้อยเนี่ยเกียรติกำกับไว้นะครับเลขวิ่งสี่กับห้านะครับ สี่กับห้า เดี๋ยวยกยอดมาใส่นี่นะครับ เป็นสี่ กับห้า รู้สึกว่าชนกันที่เลขสี่แล้วนะครับเลขวิ่งเข้า ชนกันที่สี่ มันวิ่งไอสูตรก่อนผมก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ แต่ไอ้สูตรนี่มันสิเป็นอ่า มาได้ทั้งบนทั้งล่างมันบ่ได้สั้นส่ำนี้เด้มันมันยาวกว่านี้นะครับยาวกว่านี้แต่ว่าผมมาเฮ็ดสั้นๆให้เบิ่งนะครับได้สองกับสี่ สิบเจ็ดมกราคม นะครับผมเฮ็ดสั้นๆให้ ไอ้จริงมันยาวกว่านี้ วิ่งสองกับสี่ สองกับสี่ผมยกยอดมาไว้นี่นะครับการลืม นะ แล้วก็สูตรเมื่อกี้ได้สี่กับห้านะชนกันที่เลขสี่ละ นะครับ ชนกันที่เลขสี่ บัดนี้ สิมาให้พี่น้องอ่า พิจารณาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ เอาตำแหน่ง นี่แหละเป็นสูตรดังไปแล้วละหลายอาจารย์ก็เอาไปใส่แล้วบางคนก็ไปเฮ็ดเลขวิ่งบางคนก็เอาไปเอ่อ เฮ็ดเป็นหลักสิบหลักร้อยยังก็ว่าไปตำแหน่งใช้กันคือสองตำแหน่งนี้นะครับ หลักหมื่นกับหลักพันนะผมจะเอ่อ แยกออกมา ให้พี่น้องจับ ลองจับกันแบบง่ายๆลองเบิ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดเลขตัวแทนก็คือสามนะเดี๋ยวผมเขียนเขียนให้มันหมุนจังน้อยก่อน <laughs> เขียนให้มันหมุนอุ้ยปุ้ยจังน้อยก่อน มันจังสิแม่นนะครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด แปดเลขตัวแทนก็คือสามได้แปดกับสาม นะครับ ซึ่งชนกันที่เลขแปดกับสูตรนี้นะครับมันชนกัน แต่สูตรนี้มาได้สองตัวนะครับสูตรหมื่นบวกพันนี่ แปดกับสามนะครับอันนี้ก็ชนแปด ออกศูนย์ แปด สามนะ อันนี้สี่บวกสี่ ก็ได้แปดกับสามอีกคือเก่านะครับสี่บวกสี่เป็นแปด ได้แปด และสาม สามมาจากไหนอ่าสามก็เป็นเลขตัวแทนนะครับศูนย์อ่า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง เจ็ด สาม แปดนั่นแหละคือเลขตัวแทนผมเคยบอกดูอยู่ นะครับ สี่บวกสี่เป็นแปดได้แปดกับสาม สูตรวิ่งสูตรนี้ได้เลขเก้านะครับมันมาครบเลยเกี่ยวนี่ออกแปด เก้า สามนะครับมาครบ นะ ต่อไป สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ได้ศูนย์กับห้านะครับ ศูนย์กับห้า อันนี้ สูตรนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ออกศูนย์ ห้า หนึ่ง นะอันนี้ก็เข้าสามตัวอีกเลยนะครับเข้าทั้งศูนย์ทั้งห้าอันนี้ทั้งหนึ่งทั้งศูนย์ แต่ชนกันที่ศูนย์ นะครับ นะวิธีจับของมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่าทีนี้เอาแปดกับหก แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ สี่ก็เท่ากับเก้านะครับสี่ นะสูตรนี้จะได้สี่กับเก้า สูตรนี้ได้สี่กับห้านะครับสี่กับห้านี่สี่กับเก้าชนกันที่สี่ออกสี่ศูนย์สี่นะครับ ถ้ามันชนกันนะสองสูตรนี้ชนกัน ก็คือเป็นตัววิ่งได้เลยนะครับเป็นตัววิ่งให้พี่น้องมั่นใจเอาไปเป็นตัววิ่งได้นะครับ หกบวกศูนย์เท่ากับหกนะครับได้หก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดก็ได้เป็นบวกก็ได้นะครับ ได้เท่าไรให้บวกห้านะครับเอาบวกกันได้เท่าไรให้บวกห้าสี่ก็ได้นะถ้าไม่เข้าใจนะครับ หกบวกศูนย์เป็นหก หกเท่ากับหนึ่งนะครับหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดเท่ากับหนึ่ง ได้หกกับหนึ่งอันนี้ได้หกกับเจ็ดนะครับออกหกหกหนึ่งชนกันที่หก หกเท่ากับไปวิ่งได้เลยนะครับมันชนกันที่หก อันนี้นะครับ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ได้เก้ากับสี่นะครับ สูตรนี้ได้เก้านะ อันนี้ได้เก้ากับสี่อันนี้ได้เก้า เก้าเอาไปวิ่งได้เลยออกเก้าเก้าสี่นะครับ อันนี้เข้าสองตัวอีกอันนี้ก็เข้าสองตัวนะ มาทั้งหกทั้งหนึ่งทั้งเก้าทั้งสี่ แต่แน่ๆเก้าชนนะครับวิ่งเก้า อันนี้ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ศูนย์ก็เท่ากับห้านะครับ ศูนย์เท่ากับห้า อันนี้ได้สามกับสี่ เห็นบ่ได้สามกับสี่อันนี้ได้ศูนย์กับห้า <coughs> ไม่ชนนะครับบ่ชนกันก็ออกศูนย์ สาม นะอันนี้เข้าศูนย์ไอ้ตัวนี้เข้าที่เลขสามนะครับประมาณนี้ เอาศูนย์ สามนะครับจับกันได้เพราะว่ามันบ่ชนนะ งวดนี้นะครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งก็เท่ากับหกนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งเท่ากับหกนะมันชนกันที่เลขหก ก็เอาหกไปวิ่งนะครับ ออก แปดศูนย์สาม หกสองแปดนะครับชนกันที่เลขหกให้วิ่งหกนะ ถ้าบ่ชนเขาจังเอามาจับนะครับโอเค วันต่อไปศูนย์บวกสามนะครับ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามก็เท่ากับแปดอ่า วันนี้บ่ชนนะ วันนี้มันบ่ชนโอกาสจับนะครับ อ่าที่จะเป็นสี่ สาม สี่ แปด ห้า สาม ห้า แปดนะ เพราะว่าพี่น้องก็เห็นนะครับถ้าเกิดมันชน อันนี้ไม่ชน แต่ก็เป็นตัวชนกับตัวชนก็มีนะครับมันได้แปดกับสามเห็นไหมชนกันที่แปด ออกศูนย์แปดสาม อันนี้สี่บวกสี่เป็นแปดได้แปดกับสาม สูตรคูณมันได้เก้ากับศูนย์นะครับ ออกแปดเก้าสามถ้าไม่ชนนะ บ่ชนแปดกับสาม เก้ากับศูนย์ออกแปดเก้าสาม อันนี้ สามกับเจ็ด เป็นศูนย์ได้ศูนย์กับห้านะครับ ศูนย์กับห้า อันนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งออกศูนย์ห้าหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันบ่ชนชนอยู่ชนศูนย์อาจจะวิ่งศูนย์นะ แต่เอาไปจับกันก็ได้นะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งออกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ อันนี้ได้เก้ากับสี่อันนี้ได้สี่ออกสี่ศูนย์สี่วิ่งสี่ นะผมยกตัวอย่างนะทีนี้ว่างวดนี้นะครับวิ่งสี่กับห้าอันนี้วิ่งสามกับแปด ให้พี่น้องจับเลยนะครับ อ่าสี่สามสี่แปด ห้าสามห้าแปดประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยว กันพลาดกันลืมเนาะ นี่นะครับอันนี้เลขตารางเลขตารางนี่ มาได้ทั้งบนล่างนะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่แล้วผมก็ลงนะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเขียนใส่นี่อีก อีกเป็นสูตรวิ่งอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะ นี่นะ <coughs> ซึ่งมันก็ตรงกับเลขตารางเลขตารางมันใส่สูตรเดียวกัน เลขตารางงวดที่แล้วผมก็ลงนะครับผมได้เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวผมเปิดหาก่อนให้ให้ดูนิดนึง <laughs> เลขตาราง โอ้อันนี้เป็นสูตรสามตัวบนนะครับ ออกสองหกแปด วันนี้ได้ประมาณนี้นะมันจะอ่าสามแปดสี่แปดเด้มีอยู่นะครับนะสามแปดสี่แปด สองแปดมันมันติดกับอยู่กับเลขวิ่งเขาอยู่แล้วนะ เห็นบ่ วิ่งสองสี่วิ่งสี่ห้าวิ่งสามแปด ทีนี้ไอ้เลขสามตัวบนเขานี่ที่ลงไปคลิปก่อนนี่นะครับสามศูนย์สาม สองหกแปด จริงมันหลายงวดก็นี่นะสำหรับผู้ที่เขามาติดตามไม่ก็ได้แต่ผมบริเฮ็ดให้หลายปานนั้น มันก็มาชนกันอยู่ที่นี่นะครับสามแปดสี่แปด สามเก้าสี่เก้านะครับหรือว่าเป็นสองแปดก็ได้ นะ โอเคเดี๋ยวผมเอาเลขตารางให้เบิ่ง นะอันนี้เลขตารางนะครับ ที่ได้เฮ็ดให้ มาได้ทั้งบนล่างนะคลิปนี้สิยาวจังหน่อยผมอธิบายฟังหลายหลายอันอยู่นะครับ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดก็คือสูตรของเมื่อกี้นะครับได้แปดกับสาม แปดเพิ่มหนึ่งเป็นเก้า เก้าเพิ่มสองเป็นสิบเอ็ดมันจะได้ประมาณแปดเก้าหนึ่งเลขตัวแทนดึงลงมานะครับ ออกศูนย์แปดสามเข้าที่เลขแปดกับเลขสาม อันนี้ออกแปดเก้าสามเข้าเข้าถึงสองตัวเข้าเป็นสามตัวนะครับแปดเก้าสาม <coughs> ข้างล่างออกหาเก้าหาเก้าบวกเข้านะ อ่า สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์นะก็เป็นเลขตัวเก้านั่นแหละเลขวิ่งอันเก้าแหละแต่ผมแยกออกมาให้เบิ่งให้พี่น้องชัดเจนขึ้นนะครับ สามบวกเจ็ดได้ศูนย์ ศูนย์เพิ่มไปเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสามได้ศูนย์ หนึ่ง สาม นะครับ เลขเลขตัวแทนก็ศูนย์เท่ากับห้า หนึ่ง หก สาม แปด มันออกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับศูนย์ ห้า หนึ่งข้างล่างออกสาม แปดนะเพราะว่ามันเป็นเลขตารางนะมันเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างสูตรนี้ นี่ได้สี่ศูนย์นะครับออกสี่ศูนย์ ได้หกหนึ่ง ออกหกหนึ่งกับหกสี่นะครับ วันนี้หกหกหนึ่งข้างล่างออกสี่หกนะเข้าบนเข้าล่าง วันนี้ออกเก้าเก้าสี่ ข้างล่างออกแปดสี่ เข้าที่เก้าสี่นะ วันนี้เข้าที่ศูนย์กับสาม นะครับ ศูนย์สาม งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ เข้าที่เลขล่างนะครับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งได้หนึ่งกับหก นะพี่น้องอย่างงงนะ นี่อืมเห็นบ่ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งได้หนึ่งกับหกนะครับ กาชนกับเลขวิ่งที่หกได้หนึ่งกับหกชนกันที่หก อันนี้คือกัน นี่นะครับศูนย์บวกหนึ่งถ้าได้หนึ่งกับหก หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ได้หนึ่ง สอง สี่ ดึงเลขตัวแทนสี่เท่ากับเก้า สองเท่ากับเจ็ด หนึ่งเท่ากับหกนะครับออกหนึ่ง เก้าล่างนะ วันนี้นะครับ สาม แปด สี่ เก้า หก หนึ่งผมดึงมาไว้นี่เรียบร้อยนะครับเป็นเลขตาราง นะ สาม แปด สี่ เก้า หก หนึ่ง นะครับ แต่บ่แน่นะครับเพราะว่าไอ้เลขวิ่งนี่มัน มันมาหลักสิบก็ได้หลักร้อยก็ได้หลักหน่วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าการลืมนะผมจะจับคร่าวๆเป็น สี่สามสี่แปดห้าสามห้าแปดไว้ก่อนนะครับเป็นเลขบน นะครับ จับกันลืมนะครับ เป็น สี่สาม สี่แปด ห้าสาม ห้าแปดไว้นะครับกันลืมกันลืม เดี๋ยวเราเราก็ต้องมาเบิ่งหลักสิบหลักร้อยอีกเทีนึงนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ยาวนะ เดี๋ยวคลิปต่อไป จังว่าเบิ่งหลักสิบโดยตรงหลักร้อยโดยตรงหรือว่าหลักหน่วยโดยตรงมันจะได้มันสิมีตรงกับเลขตัวนี้บ่นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรสามตัว ตัวบนนะอันนี้มันก็เข่าตรงเข่าโต๊ดโต๊ดก็เคยเข่านะครับสองหกแปดจังซี่ อ่าอันนี้ก็รู้สึกว่าที่เข่าทางนะครับสามแปดสี่แปด สี่สามสี่แปดนะครับสี่สามสี่แปดจับมาไว้นี่นะเป็นตัวเด่นก่อนนะครับ ว่าสี่ก็ติดกับเลขวิ่งนะ เลขตารางนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาว่ากันที่ หลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยอีกแบบอีกสูตรหนึ่งนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ